สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง นี้ก็จะมารีวิวความรู้สึกหลังดูหนังไคจูกันนะครับ ก็อาจจะน่าอายหน่อยแต่ ก็จะอธิบายว่าผมเป็นแฟนหนังก็อดซิลล่าผมไม่ใช่แฟนหนังไคจูโดยรวมดังนั้นผมก็ไม่ได้แบบจะสนใจจะดูหนังสัตว์ประหลาดทุกเรื่องบนโลกใบนี้นะครับ แต่ มันมีหนังสัตว์ประหลาดอยู่เรื่องนึงที่ ต่อให้แบบ ไม่ใช่แฟนหนังไคจูจ๋าๆแล้วเกิดชอบหนังสัตว์ประหลาดเนี่ยยังไงก็ต้องดูต้นกำเนิดหรือว่าเป็นหนังเรื่องแรกๆของโลกที่เราเห็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นะครับไม่ใช่พวกไดโนเสาร์แบบหนัง Lost World มันคือสัตว์ขนาดใหญ่นะครับนั่นคือ King Kong ต้นฉบับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เรียกว่า ผมรู้สึกอับอายมาก <laughs> เพราะเนื่องไหมผมเองก็ชอบดูหนังคลาสสิกเนาะหนังที่เขาแนะนำว่าโอ้ดีสุดตลอดกาลในแง่นู้นในแง่นี้ผมก็ดู และยิ่งผมเนี่ยเป็นแฟนหนังก็อดซิลล่าแล้วหลายคนที่ตามประวัติก็อดซิลล่ามาทั้งช่องผมและกาจูคิงดอมก็จะรู้ว่า แรงบันดาลใจของก็อดซิลล่าเนี่ยมาจากหนังสัตว์ประหลาดเก่าๆก่อนหน้านั้นนั่นคือ King Kong ต้นฉบับนั่นเอง ดังนั้น ผมก็ต้องดูดิ King Kong ต้นฉบับหนึ่งเก้าสามสามนะครับหนังที่แม้แต่ผู้นำนาซียังชอบนะครับไม่บอกชื่อเดี๋ยว YouTube ไม่มีปัญหา และในสุดผมก็ได้ดู King Kong ต้นฉบับสักทีนะครับซึ่งในวัยเด็กเนี่ยผมได้ดูอ่ะของปีเตอร์แจ็คสันแล้วหนึ่งนะครับพอจำได้แม่นแล้วก็เด็กกว่านั้นเด็กกระโปกอ่ะผมพอจำได้ว่าผมเคยดู King Kong เวอร์ชันหนึ่งเก้าเจ็ดหกมาก่อนที่หลายคนแซวว่านี่คือ King Kong ขี้เงียนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหนึ่งเก้าเจ็ดหกอ่ะเดี๋ยวจะไว้ดูย้อนความทีหลังผมจำอะไรแทบไม่ค่อยจะได้แล้วอ่ะปีเตอร์สันยังพอจำได้อยู่นะครับผมก็จะพูดถึงอะไรหลายอย่างที่อ่ะปีเตอร์สันเนี่ยพัฒนามาจากของต้นฉบับนะครับหรือเป็นหนัง King Kong บางเรื่องอ่ะก็แรงบันดาลใจมานะครับไม่แต่ก็อดซิลล่าไปแล้วคองเองอ่ะมันก็มี moment ที่เรียกว่า homage ได้แรงบันดาลใจมาจากต้นฉบับเช่นกัน ซึ่งพล็อตเรื่องผมจะไม่พูดอะไรมากเนาะเพราะว่าพล็อตเรื่องถ้าใครดูของปีเตอร์แจ็คสันเนี่ยมันก็คือพล็อตเดียวกันเลยนะครับ ก็คือกลุ่มคนเนี่ยจะไปถ่ายทำหนังบนเกาะแห่งหนึ่งที่มีชนเผ่าอยู่แล้วปรากฏว่าไอ้เกาะนั้นเนี่ยมันมีชนเผ่าที่เขากำลังบวงสรวงอยู่แล้วพอเห็นนางเอกแม่งก็จับตัวนางเอกมาบวงสรวงให้กับตัว King Kong นะครับ และพอพระเอกเนี่ยเห็นว่าเอ้ยมันไม่ได้แล้วก็ต้องไปช่วยแล้วก็เกิดการผจญภัยขึ้น ในช่วงแรกเนี่ยก็เป็นการแนะนำตัวละครเนาะตั้งแต่ผู้ผู้สร้างหนังคนหนึ่งตัวนางเอกที่ เรียกว่าเออก็ปูมันน่าสนใจดีนะตัวนางเอกที่แบบ เป็นคนเกือบเกือบจะจรจัดเลยก็คือแบบขโมยของนู่นนี่นั่นพอไม่มีเงินเนี่ยตัวคนทำหนังก็แบบ เนอะไหมแบบเสนอทางเลือกมาเอ้ยมีเงินนะมาเล่นหนังดิไปผจญภัยบนเกาะกะโหลกกันอะไรแบบนั้นแล้วนางเอกก็ไปพบรักกับ ไม่ใช่กัปตันเรือแต่เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรแบบลูกลูกเรือที่น่าจะมีฝีมือมากคนหนึ่งนะครับ แล้วก็แหละนางเอกก็ไปเจอคองแล้วก็ถูกลักพาตัวไปนะครับแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์มากมาย ซึ่ง ช่วงแรกอาจจะดูอืดนิดหน่อยนะเพราะเขาต้องแนะนำตัวละครแต่พอถึงช่วงที่ King Kong ปรากฏตัวปุ๊บโอ้หนังแม่งสนุกมากแต่แน่นอนว่าเออใครจะดูเนี่ยก็ต้อง mindset ต้องรู้ว่านี่คือภาพยนตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ยุคที่แม้แต่ stop motion เองเนี่ย ก็ยังรู้ว่าเป็นแบบยุคแรกๆของการใช้ stop motion แบบจริงจังด้วยหนังที่มีไดโนเสาร์ก่อนหน้านี้เนี่ยคือ The Lost World ปี หนึ่งเก้าสองห้า ไอ้นั่นก็เป็น stop motion ที่อาจจะมีฉากกระตุกบ้างเราจะเห็นว่าในคอง หนึ่งเก้าสามสาม เองเนี่ย stop motion เขาก็ไม่ได้แบบสมบูรณ์ขนาดนั้นโดยเฉพาะตัว King Kong เนี่ยการทำสัตว์มีขนให้เคลื่อนไหว stop motion เนี่ยมันยากมากๆเพราะขนมีรายละเอียดที่มากกว่าแค่ขยับนิดเดียวขนมันจะดูกระตุกสุดๆนะครับเราจะเห็นว่าอย่างสัตว์ตัวอื่นเนี่ย stop motion ดูเนียนกว่า King Kong อีกทั้งพวกไดโนเสาร์สเตโกซอรัสเอยหรือว่าไอตัว อิลาสโมซอรัสมั้งหรือแพทโทซอรัสนี่แหละไอฝ่ายที่เป็นสัตว์ประหลาดผิวหนังปกติเนี่ย stop motion จะดูดีกว่านะครับแต่สิ่งนี้ทำให้ ตัวหนังเนี่ยมาทำออกมาดูสนุกแล้วก็ดูน่ากลัวมากก็คือบรรยากาศมันเกาะกะโหลก อย่างที่บอกไปหนังนี่มันคือหนังแม่งเกือบจะร้อยปีแล้วนะครับหนึ่งเก้าสามสามเนี่ยเขาก็ ใช้เทคนิคเท่าที่จะมียุคนั้นเนี่ยทำบรรยากาศมาโดยเฉพาะการ setting บนเกาะให้เป็นเหมือนมีหมอกอ่ะ อ่ะนอกจากมาช่วยกลบความไม่เนียนของเอฟเฟกต์แล้วมันทำให้บรรยากาศของเกาะเนี่ยมันดูน่ากลัวขึ้นได้นะครับเราไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรอยู่และอย่างนึงคือผมชอบการเขาใช้ trick การใช้เรียกว่าไง เรียกว่ามันคือ magic show ของภาพยนตร์เลยก็ว่าได้นะครับอย่างบางฉากเนี่ยเออเขาสร้างสรรค์มากนะครับในการถ่ายทำที่มีข้อจำกัดขนาดนั้นแต่ตอนที่ไปเจอกับตัวสเตโกซอรัสเนี่ย เราเจนเจนว่าอ่ะมันคือคนอยู่ใน background เนี่ยเป็นน่าจะเป็น rear projection คือการฉายโปรเจคเตอร์เข้าไปนะครับให้เป็นการซ้อนภาพให้มาดูเนียนไงเราเจนพวกเบรกเนี่ยยิงปืนใส่ตัวสเตโกซอรัสแล้วขว้างระเบิดใส่ด้วยและกล้องมันเกือบๆจะ long take คือตั้งนิ่งๆเอาไว้อะ และมันดูค่อนข้างจะดูไหลลื่นและเป็นธรรมชาตินะครับ เออช็อตนี้ผมค่อนข้างชอบ และส่วนตัวเลยสำหรับหนังยุคหนึ่งเก้าสามสามหนังทำลุ้นระทึกใช้ได้ ทั้งฉากที่แบบ King Kong จะลักพาตัวนางเอกเอยฉากพวกเราเนี่ยเสาจะกินคนเอยเออถ้าเอามาลุ้นระทึกแล้วก็เอามาสนุกมากๆนะครับ ซึ่งการออกแบบ King Kong เวอร์ชันนี้เนี่ยในลักษณะของนิสัยของมันเนี่ยแตกต่างจากของปีเตอร์แจ็กสันอย่างชัดเจนมาก เราจะเห็นว่าของเวอร์ชันปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยเขา improve คองให้มันดูมีความแบบ ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานอย่างเดียวมันมีความฉลาดมันจากตอนแรกมันก็ลักพาตัวนางเอกไปใช่ไหมแต่มันก็เริ่มมีความสัมพันธ์กันแบบ ไม่ใช่รักแบบนั้นนะหมายถึงแบบเออมันก็เป็นสัตว์ที่แบบเอ้ยมี compassion ของมันเนาะ จนเกิดมีความสัมพันธ์แปลกๆขึ้นมาและทำให้เราเนี่ยเออรู้สึกแบบ heartbreaking เวลามันตอนท้ายๆของเรื่องนะครับแต่ใน King Kong ต้นฉบับนั้นมันคือ beast เลยมันคืออสูรร้ายอย่างแท้จริงนะครับ เรียกว่าน่าจะเป็น King Kong ที่ดูน่ากลัวที่สุดแล้ว คือหรอไหม King Kong ยุคหลังเนี่ยทีมงานสร้างพยายามใส่ เขาเรียกอะไรนะ personality ให้ King Kong เนี่ยดูมีความใจดีมากขึ้นทำให้เราเนี่ยเออมองมันน่ากลัวน้อยลงนะครับขณะ King Kong MonsterVerse เองเนี่ย ก็ใส่ความเป็นคนให้มันมากขึ้นจนมันแทบไม่เหลือความน่ากลัวแล้วมาเป็นตัวละครเอกไปแล้วนะครับแต่ King Kong ต้นฉบับนั้นมันคืออสูรร้ายอย่างแท้จริงมันน่ากลัว ตอนผมดูนี่คือเออไอ้นี่แม่งน่ากลัวว่ะเพราะมันอาละวาดไปทั่วทุกที่ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ แล้วก็เป้าหมาย คือความสัมพันธ์ระหว่าง King Kong นางเอกเนี่ยมันไม่ใช่แบบ passion เนี่ยมันคือ เขาเรียกอะไรนะลุ่มลุ่มหลงอะเออลุ่มหลงกับตัวนางเอกมากๆเขาเกริ่นมาแต่ต้นเรื่องเกี่ยวกับตัวธีมหนังแล้วว่าเออมันเกี่ยวกับ Beauty and the Beast นะครับอสูรที่แบบปีศาจร้ายแต่พอเป็นลุ่มหลงในความรักเนี่ยมันก็ผิดพลาดได้หรือว่าแบบยังไง ชิบหายขึ้นมาได้นะครับผมคิดว่าก็เป็นคอนเซ็ปต์ของหนังเรื่องนี้ด้วยแล้วก็แน่นอนหนังก็ยังคงมีความสไตล์แบบคนโลภมากเนาะเขาต้องการจะจับ King Kong ไปโชว์ในงานแสดงโชว์อะไรแปดสิ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกลำดับที่แปดอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือ setting ของฉากสวยมาก เรียกว่าหลายๆฉากหนังนี้เนี่ยสามารถแคปภาพเอาไปเป็นวอลเปเปอร์ได้เลยด้วยความที่อ่านหนังสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่สามารถเคลื่อนกล้องได้อย่างหวือหวาเวลามีฉาก Special Effect เพราะถ้าเกิดอ่ะการทำเอฟเฟกต์ขึ้นมาเนี่ยปัจจุบันคือ ซี จี มากล้องจะจัดอยู่มุมไหนก็ได้นอกอย่างอวตารเนี่ยแต่ยุคสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดทำฉาก setting มโหฬารเนี่ยบางครั้งมันทำไม่ได้หมดแต่เราเห็นว่ามันก็มีฉาก setting โตๆอย่างฉากประตูขนาดยักษ์ที่กันระหว่างชาวเผ่า King Kong ใช่ไหมแต่บางฉากที่ถ่ายไกลๆอ่ะให้เราเห็นว่าอู้มีหน้าผามีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงไกลลิฟต์เนี่ย ก็มีการใช้ซ้อนภาพไงมีทั้ง matte painting เอ่ยนำภาพมาซ้อนกัน ให้สเกลภาพเนี่ยมันดูขนาดใหญ่และมันดูสวยไงผมชอบสไตล์ภาพ matte painting มากๆในหนังเก่าๆเนี่ย ที่แบบกล้องตั้งนิ่งๆมีตัวละครคนอยู่ตรง foreground และมีแบบ เป็นภาพวาดขนาดใหญ่แบบเป็นภาพของอาจจะเป็นทั้งเมืองหรือว่าเป็นภูเขาเป็นป่าขนาดใหญ่แล้วก็ซ้อนภาพด้วยฟิล์มอีกชุดหนึ่งที่เอาสัตว์ประหลาดเนี่ยไปอยู่ตรง background ไกลๆอ่ะเออผมชอบเทคนิคพิเศษดีมาก เพราะคนสร้างเนี่ยสามารถสร้างภาพขนาดใหญ่และ cap ออกมาเป็นภาพสวยๆได้นะครับซึ่ง King Kong เนี่ยทำออกมาดีโคตรๆผมชอบมากๆในงานภาพของ King Kong เนี่ยเสียดายที่สมัยนั้นหนังมาก่อนกาลมากคือหนังทำเงินสูงมากยุคนั้นแต่เหมือนทางออสการ์จะยังไม่ได้แคร์หนังอันนี้เท่าไหร่เพราะหนังไม่ได้ชิงออสการ์เลยยุคหนึ่งเก้าสองสามมันก็มีรางวัลออสการ์ใช่ไหม แต่หนังนี้ก็ไม่ชิงเลยสักรางวัลนะครับ ดังนั้นสรุปเลยคือ King Kong ภาคแรก ผมก็แบบบอกไม่ถูกว่าระหว่างของปีเตอร์แจ็คสันกับของต้นฉบับอันไหนดีกว่ากันมันดีคนละแบบไง King Kong ของปีเตอร์แจ็คสันเนี่ยอ่ะมันเป็นหนังที่เหมือน เกือบๆจะโศกนาฏกรรมด้วยไงอ่ะเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่เอ้ยตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันช่างน่าเศร้าเนาะมาอยู่ของเกาะดีๆก็ถูกจับไปอยู่บนดินแดนซีวิไลแล้วก็อาละวาด เพื่อนนางเอกแล้วมันก็อย่างนั้นไปเนาะแต่ของต้นฉบับเนี่ยมันคืออสูรร้ายซึ่งมันทำออกมาดีคนละแบบผมก็เลยบอกไม่ถูกอ่ะอีกอย่างนึงคือผมเป็นคนที่ชอบอะไรคลาสสิกอยู่แล้วผมชอบเทคนิคพิเศษเก่าๆมากๆถ้าเกิดทำมาดีนะ และส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบของ King Kong ต้นฉบับมากกว่าในแง่ของความเป็นอสุรกายอ่ะเออมันดูน่ากลัวมันดูระทึกเป็นหนัง adventure อย่างแท้จริงนะครับ หรือว่าเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นแฟนหนังสัตว์ประหลาดเนี่ยแนะนำให้ดูอย่างยิ่งเพราะมันคือ จุดกำเนิดของหนังสัตว์ประหลาดทุกอย่างเลยเพราะ Godzilla เองเนี่ยทีมงานสร้างก็ได้แรงบันดาลใจจาก King Kong ไงประมาณว่าเอออยากทำหนังแบบ King Kong แบบญี่ปุ่นบ้างก็เลยได้กลายเป็น Godzilla นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะเดี๋ยวในหมวด Shorts กับไอ้ TikTok เนี่ยผมก็ทำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับตัว King Kong มากขึ้นอาจจะเล่าเกี่ยวประวัติตัวหนังเป็นหนังเต็มด้วยประวัติแบบ History of King Kong เอยเกร็ดเล็กน้อยแล้วก็จับผิดภาพยนตร์นะครับก็มาติดตามกันได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับถ้าเกิดอยากสนับสนุนผมเนี่ยถ้าเกิดมีการ support เนี่ยก็สามารถ donate ได้หลายช่องทางเนาะมีทั้ง True Money Wallet เอยพร้อมเพย์เอยใน description ด้านล่างหรือมี Super Thanks หรือไม่ก็สมัครสมาชิกรายเดือนห้าสิบบาทต่อเดือนถ้าจะชมคลิปใหม่ก่อนใครแบบ Early Access นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ